สวัสดีค่ะวันนี้คุณพามาชม มะม่วงน้ำดอกไม้ กำลังติดลูกเยอะเลยค่ะดูสิมีน้องนกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นของพี่สาวนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ อยู่ที่ถนนนะคะก็จะมีรถสัญจรไปมานะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ จะมีรถสัญจรไปมาต้นนี้คือใหญ่มากๆนะคะเดี๋ยวคุณจะพาเดินชม กิ่งข้างในก็มีนะคะดูสิคะ นี่ อันนี้กำลังติดลูกกำลังลูกสวยๆเลยค่ะกิ่งนี้ กำลังติดลูกสวยๆเลย จะพาเดินชมมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นของเขานะคะคือต้นใหญ่มากๆเลย มาทางมุมนี้กำลังติดช่อเห็นไหมคะเพื่อนๆกำลังติดช่อ กิ่งนี้คือเริ่มติดช่อนะคะเริ่มติดช่อเยอะมากเลยค่ะดูสิคะเพื่อนๆนี่ อันนี้คือเริ่มติดช่อก็มีนะคะ นี่ค่ะ เขาจะออก เป็นบางกิ่งก็จะมีลูกแล้วนะคะก็จะติดลูกแล้วแต่บางกิ่งก็ กำลังติดช่อนะคะ เนี่ยค่ะติดช่อเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูด้านบนนะคะเนี่ยคุณถ่ายให้ชมด้านบนเห็นไหมคะคือติดช่อเยอะ เยอะมาก ต้นใหญ่แล้วก็สูงนะคะ นี่ค่ะคือ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะคือติดช่อเยอะมากๆเลยค่ะ กิ่งนี้ยังไม่ติดลูกนะคะแต่ ติดช่อเยอะมากดูสิคะเพื่อนๆดู อันนี้คือต้นเดียวกัน เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นเดียวกันนะคะนี่คือเขาจะ ต้นใหญ่แล้วก็ เยอะมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณพาเดินชม อ้อมมากิ่งทางนี้นะคะ ด้านบนก็เยอะมากเลยค่ะดูสิ ก็จะมีรถสัญจรไปมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นเขาอยู่ติดถนนเนาะ อยู่ติดถนนแต่ก็คือต้นใหญ่มากๆ เห็นไหมคะ บางกิ่งเขาก็ ติดลูกแล้วนะคะ จะพามาชมทางกิ่งนี้ค่ะ จะพามาชมทางกิ่งนี้นะคะ นี่ กิ่งทางนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ นี่ ทางนี้ก็มี นี่ กิ่งนี้ก็มี กิ่งนี้คือติดลูกแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ กิ่งนี้คือติดลูก นี่เยอะด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะ อันนี้คือติดลูกเสร็จ ติดลูกแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณจะพาเดินชม ต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆดูต้นเขาดูต้นเขานะคะนี่ เดี๋ยวจะพาเดินมาทางมุมนี้นะคะ อันนี้กิ่งนี้ก็คือติดลูกเขาจะออกไม่พร้อมกันนะคะ จะติดลูกไม่พร้อมกันทางนี้ก็คือกิ่งนี้ก็คือติดลูกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆโตแล้ว ตอนเช้าๆรถก็จะสัญจรเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กิ่งนี้คือกำลังติดช่อเยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่เดินชม ต้นนี้เป็นของพี่สาวนะคะ ต้นนี้เป็นของพี่สาว อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ บ้านคลองเจ็ด นี่ ดูสิคะ เยอะมาก นี่ตรงนี้ถ้าโตขึ้นมา ถ้าเขาติดลูกแล้วก็คือเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ แต่ก็ดีค่ะแบบนี้ก็คือกิ่งนี้ก็ ติดเยอะก็ จะได้ เป็นช่วงเนาะ อันนี้ก็ลูกใหญ่โตมากแล้วเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย